Ergonomic Principle ของการดีไซน์หน้างาน หลักการจะต้องพิจารณา2เรื่องคือ Human factor ว่ามนุษย์นั้นมีทั้งความสามารถและข้อจำกัด กับเรื่องการ design work system ลงลึกถึงหน้างาน หรือที่เรียกว่า Micro-ergonomic มีทั้งเชิงกายภาพ Physical ergonomic และเชิงจิตภาพ Cognitive ergonomic ที่คำนึงทั้ง4องค์ประกอบ คนทำงาน อุปกรณ์ สภาพแวดล้อมการทำงาน และงาน Micro-ergonomic จะสำเร็จได้ง่ายขึ้น ถ้าภาพใหญ่อย่าง Macro-ergonomic ในระดับองค์กร สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบาย เรื่องผู้บริหารที่เห็นความสำคัญ จัดสรรงบประมาณ การนำเทคโนโลยีมาใช้ วัฒนธรรมองค์กร เช่น การเป็นตัวอย่างที่ดี สิทธิเสรีภาพของคนทำงาน ทั้ง macro micro ergonomic ที่สอดรับกัน จะนำไปสู่การประยุกต์ใช้การยศาสตร์ตามลำดับที่ถูกต้อง คือ เชิงวิศวกรรมที่แก้ต้นเหตุปัญหาโดยตรง เชิงบริหารจัดการ เช่นการลดเวลาการสัมผัสสิ่งคุกคามของคนทำงาน และเรื่องการป้องกันในคนทำงานเลย การยศาสตร์เป็นสหวิทยาการ มีตั้งแต่วิทยาการการออกแบบระบบงาน วิทยาการวัดและประเมินความเสี่ยง และวิทยาการการแพทย์ ตรวจอาการวินิจฉัย รักษาฟื้นฟู ระบบงานที่นำการยศาสตร์ไปใช้ก็จะได้รับประโยชน์เรื่อง ความปลอดภัยของลูกจ้าง การลดการบาดเจ็บ การลดปัญหาสุขภาพ ลดอัตราการลางาน ไปจนถึงคุณภาพงานที่ดีขึ้น ผลผลิตของระบบงานที่ดีขึ้นในระยะยาว และเป้าหมายเหนือกว่านั้น คือ ความสุข และการมีส่วนร่วมของคนในองค์กร